สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ มากินข้าวแลงนำปลาค่ะ ตอนนี้ 6 โมง 6 โมง อยู่ที่อากาศอยู่ที่ 4 องศา ได้ปิ้งปลา ปิ้งปลาหางหนึ่งค่ะ ปลาไซ ไซฟิช โอ้ หอมมากเลย ลืมเอาจานมาใส่ข้าว น้ำพริกกะปิ แซ่บ ไฟปลามืดแล้วค่ะ เริ่มมืดแล้ว เอาข้าวใส่นี้ดีกว่า อุ่นข้าวนะคะ อุ่นข้าวเย็นให้เป็นข้าวอุ่น โทรศัพท์ปลามืดหรือว่าอากาศมันมืดเนาะค่ะ หรือฟ้ามืด มะเขือ ของมันเข้ากันค่ะ มะเขือกับน้ำพริกกะปิ สับปะรดด้วย หวานสวยๆ เลยค่ะ อารมณ์เดียวกันกับกินข้าวอบสับปะรด มันมืดๆ แล้วเราก็ไม่เห็นหนอน มันอยากหืนนะคะ อยากหืนๆ นิดนึง กินน้ำพริกกะปิค่อนข้างบ่อยนะคะช่วงนี้ พอกินข้างนอกได้แล้ว เราก็อยากกินอาหารที่แบบมีกลิ่น ช่วงนี้นอกจากจะระวังโควิดแล้ว ยังต้องระวังการโดนแฮ็กช่องแน่ ช่องใหญ่เนาะค่ะ เสียดายเนาะ ถ้าโดนแฮ็กเนี่ยเสียดายเลย โดยเฉพาะคนที่ทำเงิน แต่ส่วนมากก็น่าจะทำเงินแหละเนาะ กับการทำช่อง ความเสียใจเนี่ยไม่รู้ระดับไหน เพราะมันเป็นรายได้ของเขาเนาะ บางคนก็ทำรายได้เป็นหลัก มันจะมีข้อความที่แบบเป็นภาษาอังกฤษ คือสองช่อง แต่เขาไม่ได้ทำช่องมั้ง เป็นช่องที่ว่างเปล่า เขาคุยกันสองหรือสามคนนี่แหละ คุยกันเป็นตุเป็นตะ ช่วงนี้ช่องใหญ่ก็จะมีหนาวๆ หน่อย กลัวคนแฮ็กช่องนะคะเนาะ แต่ปาแบบเฮ็ดช่องเล่นๆ ซื่อๆ ปากะอยากเอาวิดีโอไว้เบิ่งแล้วกะหาหมู่เนาะค่ะเนาะ หาหมู่กินข้าว คือปาเฮ็ดนี่ล่ะ หิมะละลายใกล้หมดแล้ว ว้าว ข้าวหลายเติบ กินเก่งนะปาเนี่ย คลั่งกินแล้วนะ รู้สึกว่าตัวเองจะคลั่งกินแล้ว คนอื่นเขาคลั่งรักใช่ไหมคะ ตอนนี้ได้ยินว่าคลั่งรักกระแสมาแรง ปาและเพื่อนคนติดตามของปาเนี่ย สายกิน มันจะมีช่วงหนึ่งเท่านั้นแหละ ช่วงโปรโมชั่น 2 ปีแรก <laughs> ถ้ามีรักที่ดี มีรักใหม่ๆ ก็คือเป็นตัวตนยังไง แสดงออกไปเลย ไม่ใช่แสดง คือทำให้เขาเห็นเลยว่าตัวตนตัวเองเป็นยังไงนะคะเนาะ ถ้ารักเขาก็คือรัก ถ้าคนไม่รักกัน คบกันไปมันก็ไม่มีความสุขนะเนาะ <laughs> คนเราเกิดมาครั้งหนึ่งอะ มันมีได้ไม่กี่ครั้งหรอก ความรักที่เราสามารถคลั่ง คนติดตามปานี้อายุ 20 ขึ้นนะ เพราะว่าเขาจะให้ตั้งอายุเนาะ แต่ว่าคนอายุ 20 บ่มีเด้อค่ะ ช่องปา นู่น 28 ขึ้นไปนะคะเนาะ เขาเฉลี่ยมา แต่ว่าต่ำกว่านี้ก็อาจจะมีนะคะเนาะ ยังกินอีหยังล่ะ ช็อกโกแลตนึบหรือหยังสักอย่างอะ คนเบิ่งหลายอยู่ เพราะว่าปาจะวัยนั้นมากกว่า แต่ปาไม่ได้ทำเพื่อแบบ ปาทำตามวัยเจ้าของ ช็อกโกแลตนึบเนี่ยเป็นอีหยังที่แบบว่าเฮ็ดสนุกสนุกซื่อๆ นะคะ ก็เลยบังเอิญมีคนมาดูเยอะ ก็คงจะมีเด็กๆ วัยรุ่นหรืออะไรสักอย่าง ที่อายุ 18 หรือ 20 ปีขึ้นไปอะ ก็เลยพูดถึงเรื่องความรัก ความรักมีก็ดี ไม่มีก็ดีนะคะ หมายถึงความรักแบบสถานะเป็นแฟน แต่ถ้าเป็นเพื่อนฝูงเนี่ย การเป็นเพื่อนฝูงนี่ดีนะ คบกันได้ยาว คบกันได้ตลอด คบกันตั้งแต่เด็กจนตั้งแต่อนุบาลจนถึงแบบยาวนานอะ กว่าจะเลิกคบอาจจะมีเรื่องอะไรกันก็นานหลายปี แต่แปลก เป็นเพื่อนกันเลิกคบกัน หรือว่ามีปัญหากันไม่ง้อกัน ไม่พยายาม 3-4 ครั้งที่จะคืนดีกันแล้วก็พูดกัน แต่ว่าบางคนอาจจะคืนนะ อาจจะดีกัน เป็นเพื่อนกัน เลิกคบกันแล้วอาจจะเลิกคบกันเลย อาจจะให้โอกาสกัน 2-3 ครั้ง แต่ถ้าอีกสถานะหนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อน ที่เป็นแฟน เป็นสามีภรรยา ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ <laughs> เลิกกันอยู่นั่นแหละ ดีกันอยู่นั่นแหละ รักกัน เลิกกัน ทะเลาะกัน <laughs> ตั้งหลายเทื่อ <laughs> ก็ไม่ยอมเลิก จนสุดท้ายก็เลิก แปลกเนาะเนาะ เพื่อนที่ว่าดีๆ ที่รู้จักกัน รู้จักนิสัยกัน แต่ว่าเชื่อไหมว่าเพื่อนถ้าถึงรู้จักนิสัยกันขนาดไหน คบกันนานขนาดไหน จะไม่รู้นิสัยมากเท่ากับคนที่อยู่ด้วยกัน <laughs> ก็คือแฟนนะเนาะ นี่ละมั้งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า คู่บุญ คู่กรรม จืด ปลานี่จืดมาก ขึ้นชื่อว่าปลานี่จืดนะ อันนี้ก็จืด ปลานี่จืด ไม่ใส่เค็มอะไรเลย ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่ซอสเลย ถั่วกับน้ำพริกกะปิ มันเข้ากันมาก ผักกาดกระจ้อนนึง เข้ากันดี ฟ้าไหม กำลังสวยงาม ตะเว็นตกดิน ถ้าแม่นอยู่กรุงเทพฯ คิดฮอดบ้านค่ะ คือเป็นนำเฮาอายุเด็กน้อยซื่อดอกว่า นั่นไปอยู่กรุงเทพฯ นะคะเนาะ ยามมื้อแลงมาอยากกลับแต่บ้าน <laughs> ไปอยู่เดือนหนึ่งเกือบใจขาด ไปอยู่แถวไอ้พระประแดง แถวซอยอะไรนะ ซอยแบริ่ง แบริ่งหรือลาซานเหรอ จำบ่ได้ค่ะ แต่ว่ามันใกล้ๆ กัน แต่ว่าถ้าอยู่กับพ่อกับแม่หรือว่าอยู่กับแฟนนี่ก็อาจจะบ่ได้มีความรู้สึกว่าคิดถึงบ้านอิหยังมากมายนะคะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปอยู่ เฮาไปอยู่กับญาติเนาะค่ะ มันก็เลยคนละความรู้สึก จะเว้าอิหยังก็บ่ได้เว้าได้ทุกอย่างนะคะเนาะ และอีกอย่างหนึ่ง โทรศัพท์ก็บ่มี สิเว้าก็ต้องเขียนจดหมายหากัน <laughs> โทรศัพท์บ้านยังไม่ติดตอนนั้น ไปอยู่กรุงเทพฯ ชิมแล้ว อุ้ย ขาเย็น บ่ได้ใส่ถุงเท้าแล้วค่ะ 4 องศา พระจันทร์ไหมคะ โอ้โห พระจันทร์เต็มดวง <laughs> เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งพระจันทร์เต็มดวง ลืมเอาแก้วมาไหม ชาก้า ชาก้า ต้มใส่ อิหยังก็ล่ะ ใบเตย เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งอีเกิ้งค่ะ พระจันทร์ไหมคะ เต็มดวงเลย เห็นบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ เอ้า อยู่ไหนล่ะ โอ้ อันข้างล่างนั้นดวงไฟ แต่อันข้างบนนู้นพระจันทร์นะคะ โอ้โห เต็มดวงเลย ในโทรศัพท์มันจะบ่ค่อยเห็นสวยงามปานใดค่ะ มันเห็นไม่ชัด แต่อันจริงๆ อะ เต็มดวงงามมาก โอ้ย จะลาเด้อค่ะวันนี้ คิดถึงเพลงเก่าเก่าเก่าค่ะ คืนนี้เป็นคืนเดือนแรม แต่มันจะไม่เข้ากับเพลงเท่าไหร่ เพราะว่าคืนเดือนแรมในดาวพระศุกร์นะคะเนาะ มองพระจันทร์ไม่แจ่ม ได้ชาอุ่นๆ ชาก้าอุ่นๆ เดี๋ยวปาจะคอยจิบ กินกับสับปะรดที่เหลือ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ